น้องๆครับอาจารย์อยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
ขอบใจมากจ้า สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญเชิญนั่งก่อนครับ
ครับ ผมชื่อนายอานัท พัทราวุฒิสมบูรณ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อโบนัสนะครับ เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลนะครับ อยู่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอท่าวุ้งครับอาจารย์ครับผมพอดี มีปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่ครับมาเรียนปรึกษาอาจารย์ครับ เอ่อเกษตรกรที่ปลูกชะอมเนี่ยครับเขาประสบปัญหาชะอมเป็นโรครากเน่าโคนเน่าครับอาจารย์ ครับก็ก็เลยอยากจะมาเรียนปรึกษาอาจารย์ว่าทางสาขาพอจะ เอ่อจัดจำแนกเชื้อชนิดของเชื้อครับได้ไหมครับว่าเป็นเชื้อชนิดไหนเพื่อวางแผนป้องกันกำจัดต่อไปครับ
อ๋ออันนี้เป็นต้นเอ่อชะอมใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อมัน <coughs> มีปัญหาเรื่องโรคใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวคงต้องเป็นอาจารย์ทางด้านพืชเนาะให้อ่าคำแนะนำนะครับ
ครับ
ดรรัตยาพรครับเอ่อ
ค่ะ
พอดีมีท่านเกษตรจากเอ่ออำเภอท่าวุ้งมาเรียนปรึกษาเกี่ยวกับอ่าโรคของต้นชะอมครับ
ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นต้นชะอมที่ขุดมาจากแปลงเกษตรกรเลยใช่ไหมคะ
ครับอาจารย์
อ๋อ ถ้าอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดปัญหานะคะในเรื่องของเชื้อตรงนี้นะคะ
อืม
ทางสาขาเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็คืออาจารย์จิรวรรณหรืออาจารย์หนึ่งนะคะ
อืม
จะสามารถอ่าวิเคราะห์จำแนกว่าเกิดจากเชื้อสาเหตุอะไรนะคะ และอาจารย์เขายังมีงานวิจัยเกี่ยวกับเชื้อจุลินทรีย์ในการควบคุมโรคพืชนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการที่ปลอดภัยสำหรับเกษตรกร แล้วก็ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยด้วยนะคะขอเชิญอาจารย์จิรวรรณหน่อยค่ะ
อ่าโอเคค่ะไหนพี่ขอดูเรื่องเอ่อตัวโรคหน่อยโอเคคุณโบนัสขาเนี่ยเห็นชัดเลยนะคะว่ามันเป็นเส้นใยของเชื้อรา
ครับอาจารย์
เนาะดังนั้นเนี่ย
อืม
เห็นเส้นใยขาวๆกันนะคะ
ครับ
ตัวอย่างเงี้ยเราสามารถแยกจากจำแนกได้ง่ายมากเลยแล้วตอนนี้ลูกศิษย์ที่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยกำลังทำวิจัยเกี่ยวกับการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยในการจัดการพวกเชื้อราก่อโรคพืชพวกนี้อยู่พอดีเลย
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่พาคุณโบนัสไปดูที่ห้องแลบว่าเด็กๆทำวิจัยแล้วจะช่วยแก้ปัญหาอะไรนี้ได้บ้างนะคะ
อืม
ขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ
ขอบคุณครับ
มาค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะอ่ะครูพาพี่โบนัสมาค่ะพี่โบนัสกำลังมีปัญหาของเกษตรกร นะคะเขาเป็นมีต้นชะอมเนี่ยเป็นโรครากเน่าครูก็เลยนึกถึงพวกเราที่มีการวิจัยเกี่ยวกับการควบคุมเชื้อ เชื้อโรคพืชด้วยจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาเราใช่ไหมคะแจ้งอันนี้คืออะไรนะคะลูก
ค่ะ ตอนนี้พวกหนูกำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะ ในการยับยั้งเชื้อราก่อโรคในพืชค่ะ น่าจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรที่พี่โบนัสนำมาปรึกษานะคะ
อืมนี่ไงคะพี่โบนัสนะคะเชื้อราไตรโคเดอร์มาพวกนี้โอ้โหวันนี้แจงทำฝีมือได้สวยมากเลยลูกแยกมาจากไหนคะเนี่ยได้
แยกมาจากในดินค่ะ เป็นที่พี่ๆแล้วก็พวกหนูแยกมาแล้วก็มาคัดเลือกค่ะหาสายพันธุ์ที่ยับยั้งได้ค่ะ
อ๋อ เนี่ยค่ะพี่โบนัสก็คือหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากอันเนี้ยที่เราแยกเชื้อได้เราก็จะเอามาจัดการกับโรคใช่ไหมคะก็จะมาดูว่าเชื้อก่อโรคที่ทำให้เกิดปัญหากับพืชอะตัวไหนบ้างที่เด็กๆกำลังศึกษาผึ้งหนูกำลังศึกษาอะไรอยู่ลูก
อ๋อ อันนี้จะเป็นเชื้อก่อโรคที่พวกหนูกำลังทดลองอยู่ค่ะ ก็จะมีเชื้อราโรคแอนแทรคโนสโรคใบไหม้ใบจุดสีน้ำตาล
ค่ะ
โรคกาบใบแห้ง โรครากเน่าโคนเน่า แล้วก็โรคเหี่ยวค่ะ
อ๋อพอดีเลยคุณวนัทโรครากเน่าในชะอมของพวกครูกำลังกำลังตามหาเรื่องของอ่าเรื่องโรครากเน่าว่าเราจะสามารถจัดการมันได้ไหมถ้าอย่างนั้นผลการศึกษานี่คือดูจาก
นำเชื้อราไตรโคเดอร์มามาทดลองกับเชื้อราก่อโรคและพบว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะสามารถยับยั้งเชื้อราก่อโรคได้หลายชนิดเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเนี่ยเราก็จะตอบโจทย์ได้แล้วสำหรับเรื่องของการเอาไปให้เกษตรกรใช้เนาะจากเทคนิคนี้ใช่ไหมลูกก็จะบอกได้เลยนะคะอย่างนั้นแสดงว่า ถ้าเราจะเอาไป ให้เกษตรกรรู้พวกเราก็จะต้องช่วยกันหน่อยละโดยการเรียนรู้วิธีการผลิตหัวเชื้อการทำการทำเชื้อราไตรโคเดอร์มาในรูปแบบที่เกษตรกรใช้ได้ง่ายๆนั่นเองค่ะหนูกำลังทำอะไรอยู่คะ
พวกหนูกำลังเพาะเลี้ยงเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้เจริญสร้างสปอร์บนวัตถุดิบหลาย ๆ ชนิดค่ะอาจารย์
โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยทำอะไรมั่งอะคะ
วัตถุดิบนะคะก็จะมีข้าวสารค่ะข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวฟ่างค่ะหนูจะใช้เวลาในการเพาะเลี้ยงนานเจ็ดวันค่ะเชื้อก็จะเจริญปกคลุมบนวัตถุดิบเหล่านี้จนเห็นเป็นสีเขียวๆค่ะจะเรียกว่าหัวเชื้อสดค่ะ
หัวเชื้อสดแล้วจากการศึกษาของหนูเนี่ยหัวเชื้อสด บนวัตถุดิบไหนที่ที่พี่ลินคิดว่า มันเจริญดีที่สุดคะ
หนูคิดว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาสามารถเจริญเติบโตได้ดีทั้งสามวัตถุดิบเลยค่ะ
อ๋อคือลักษณะมันก็จะต้องเป็นลักษณะเม็ดเขียวๆของวัตถุดิบพวกนี้ ก็คือสร้างสปอร์อย่างที่พี่พี่หลิวพูดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เองที่เราจะเอาไปให้เกษตรกรได้ได้ใช้ประโยชน์กัน เราก็จะเอาตรงนี้แหละลงไปพื้นที่ พี่โบนัสก็ไปนัดเกษตรกรไว้แล้วเราจะลงไปพื้นที่กันแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยววันนี้ครูก็จะสอนพวกหนูก่อนแล้วพรุ่งนี้เราก็จะเอาวิธีที่เราได้เรียนรู้วันนี้ค่ะไปสอนกับเกษตรกรในวันพรุ่งนี้ว่าแต่ว่าวันพรุ่งนี้ใครจะไปกับครูบ้างคะ โอ้ยน่ารักมากขอบคุณค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวอีกแป๊บนึงครูจะสอนพวกหนูให้เรียนรู้การผลิตกันเนาะโอเคค่ะ ค่ะเด็กๆคะตอนนี้ครูก็จะมาสอนพวกหนูให้รู้จักวิธีการผลิตเชื้อสดของเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่พรุ่งนี้เราจะลงพื้นที่ไปสอนกับพวกพี่น้องเกษตรกรกันนะคะและ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าวัตถุดิบที่เราจะใช้อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้างอย่างที่พี่ลินพี่หลิวคุยให้เราฟังไปเมื่อสักครู่น่ะ ก็จะทราบว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยสามารถเจริญบนวัตถุดิบได้หลายชนิดมากเลยถูกไหมไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร ข้าว
ข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่างข้าวเปลือก แล้วถ้าเป็นหนูหนูคิดว่าน่าจะเลือกใช้อะไรดีคะ
ใช้เป็นข้าวสารค่ะ เพราะว่าทุกบ้านจะทานข้าวก็เลยจะหาได้ง่ายค่ะ
อ่าใช่ทุกบ้านทานข้าวดังนั้นก็จะง่ายกับพวกเราอ่ะครูก็เลย เตรียมข้าวสารมานะคะวิธีการการที่เราจะใช้ข้าวสารเนี่ยเราจะใช้ข้าวสารในอัตราส่วน สองส่วนของข้าวสารแล้วก็น้ำเปล่าน้ำสะอาดสะอาดเนี่ยค่ะหนึ่งส่วนนะคะหุงให้สุกลักษณะการหลังจากที่หุงสุกแล้วอ้าว พอดีเลยเพิ่งเอาเข้ามานะคะอ่ามาดูกันข้าวที่หุงสุกหนูอาจจะเดินเข้ามาดูใกล้ๆนะคะครูจะตักให้ดู นะข้าวที่หุงสุกอะค่ะมันก็จะร่วนๆค่ะ ลักษณะอย่างเงี้ยร่วนๆไม่แฉะเพราะว่าถ้าแฉะไปเนี่ยเชื้อราจะไม่ชอบนะคะโอเค และ พอได้ข้าวที่ลักษณะร่วนๆแล้วเราก็จะตักใส่ ถุงพลาสติกที่ชาวบ้านก็หาได้ง่ายๆแหละขนาดแปดคูณสิบสองนิ้ว ตักข้าวชั่งไปบนเครื่องชั่งสองร้อยห้าสิบกรัมถ้าเป็นชาวบ้านเขาก็จะรู้จักในนามของสองขีดครึ่งใช่ป่ะเราก็ลองตักตรงนี้ ถ้าทัพพีขนาดนี้ค่ะมันก็จะเป็นประมาณสองทัพพีครึ่ง ลำดับถัดมาอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูเลยคร่าวๆมานิดช่วยครูหน่อยค่ะ ตักข้าวประมาณ อ่าสองทัพพีพูนพูน แนะนำว่าในตอนที่เราจะตักข้าวใส่ถุงเนี่ยขอให้ข้าวกำลังร้อนๆเพราะว่ามันจะทำให้ไอความร้อนเนี่ยบันดันออกไปนอกถุงเชื้อในบรรยากาศมันก็จะไม่ตกลงมามันก็จะทำให้ไม่ปนเปื้อนเชื้อตัวอื่นนะคะโอเคปิดปิดฝาไว้เลยค่ะ อ่ะ ถ้ามันข้าวร้อนจัดค่ะเราก็จะพับปากถุงอย่างเงี้ยแล้วก็วางไว้ก่อน รอจนอุ่น มือเราทนได้อุ่นๆเชื้อก็จะทนได้สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ อ่าตอนนี้ข้าวข้าวมันอุ่นพอดีเราเราหุงไว้สักระยะหนึ่งแล้วพอข้าวอุ่นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ เชื้อค่ะเชื้อไตรโคเดอร์มาที่เราเลี้ยงไว้บนวัตถุดิบ ก็อาจจะเป็นตัวข้าวสารเองที่มันเลี้ยงไว้แล้วเจ็ดวันมันก็จะร่อนๆร่วนๆอย่างเงี้ย ซึ่งเราจะใส่เชื้อลงไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาพูดง่ายๆสำหรับชาวบ้านก็คือประมาณ หนึ่งช้อนชา เนาะแต่ช้อนชามันก็จะไม่สะอาดถูกไหมเราจะทำยังไงณปัจจุบันด้วยสถานการณ์พวกนี้สิ่งที่ชาวบ้านเขามีในการฆ่าเชื้อก็จะเป็นเจลแอลกอฮอล์ก็ได้หรือสเปรย์ก็ได้เราก็จัดการ ฉีดค่ะ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ไปแล้วก็รอให้มันแห้งนิดนึงมันระเหยอยู่แล้วนะคะอ่ะแต่ถ้า มันเป็นขวดอย่างเงี้ยเราตักไม่ได้เราก็ใช้เทคนิคในการ เหยาะเอาเลยเพื่อเพื่อให้สะดวกกับชาวบ้านนะคะในห้องแลบเราอะค่ะเราจะใช้เป็นตะเกียงนี้ถูกไหมตะเกียงแอลกอฮอล์แบบจุดแบบนี้ชาวบ้านเขาจะมีไหมคะ
ไม่มี
ค่ะไม่มีดังนั้นสิ่งที่เราจะทำให้เขาสามารถใช้ได้ง่ายครูก็เลย เอาเป็นแบบแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ก้อนอะที่เราหาซื้อได้ มันใช้ที่ไหนนะแบบเนี้ยรู้ไหม
หม้อไฟ
หม้อไฟเนาะหม้อไฟตามร้านอาหารดังนั้นมันก็จะง่ายมากๆเลยเดี๋ยวพี่นิดช่วยครูได้ใช่ไหมคะอ้าวลุยเลยค่ะ อ้าวหลังจากที่เราจุดไฟแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยเราก็ ใส่เชื้อลงไปในถุงค่ะประมาณสักหนึ่งช้อนชาใช่ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการมัดยางที่บริเวณปลายปากถุงเลยค่ะมัดให้แน่นเลยนะคะตอนนี้ แล้วก็จะทำการเขย่าเชื้อให้มันเข้ากัน ให้เจริญได้รับอาหารก็คือเม็ดข้าวเนี่ยอย่างทั่วถึง อ่าหลังจากนี้เชื้อรามันมีมันมีความต้องการอยู่อย่างหนึ่งเพื่อการเจริญเติบโตคืออากาศดังนั้นเราต้องให้อากาศภายในถุงกับเชื้อสิ่งที่เราจะทำก็คือเราใช้เข็มหมุดค่ะเข็มหมุดปลายแหลมนะคะแล้วเราก็ฆ่าเชื้อหน่อย เหมือนเดิมค่ะเราก็สเปรย์แอลกอฮอล์ไป นะคะแล้วก็จิ้มไปบริเวณ เนี่ยค่ะรอบๆปากถุงใต้ ยางวงตัวเนี้ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ รู แบบนี้ค่ะ นะคะ อ่ะ แล้วก็ไปวางบริเวณไหนก็ได้ที่จะต้องไม่มีคนมาขยับเขยื้อนไม่มีสัตว์และแมลงมารบกวนนะคะไปไปวาง แผ่แผ่ข้าวออก นะคะแผ่แผ่ข้าวออกแล้วก็ดึงค่ะอากาศก็จะเข้ามาตามรูที่เราเจาะเมื่อกี้ เพื่อให้อากาศเชื้อราก็จะเจริญเติบโตดีอ่าหลังจากนั้นนะสามวันถัดมาค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เชื้อราจะสร้างเส้นใยสีขาวปกคลุมเม็ดข้าว นะคะอาจจะมีเขียวบ้างแล้วแต่บริเวณใกล้อากาศเขาก็จะเจริญเติบโตดีสร้างสปอร์สีเขียวๆซึ่งสิ่งที่เราต้องการก็คือสปอร์สีเขียวๆนะคะ สามวันแล้วเนี่ยเราก็จะจัดการขยำ ให้เชื้อเนี่ยกระจายทั่วข้าวเลยค่ะ ให้มันเจริญ นะคะเจอเม็ดข้าวทุกเม็ด อ่าขยำขยำไปอย่างเบามือ ทำไมต้องทิ้งไว้สามวันเพราะว่าถ้าวันแรกๆแล้วเราไปขยำขยำทุกๆวันเนี่ยเชื้อมันก็เหมือนเด็กอ่อนเส้นใยอ่อนๆมันก็จะตาย เราก็รอให้เขาแข็งแรงนิดนึงใช้ระยะเวลาประมาณสามวันเห็นไหมคะขยำแป๊บเดียวก็ กระจายทั่วแล้วนะคะ แล้วทำเช่นเดิมค่ะ วางลักษณะเดิมค่ะ ดึงให้อากาศเขาขึ้นมา อ่าเราก็ทำแบบนี้ หลังจากอันนี้สามวันใช่ไหมคะ สี่วันวันพรุ่งนี้ก็มาทำแบบนี้ขยำอีก ขยำอีก นะคะแล้วก็แผ่ไว้ แล้วก็ดึงให้อากาศเหมือนเดิมค่ะไปเรื่อยๆนะห้าวันเจ็ดวันจนกระทั่งพอเจ็ดวันแล้ว ถ้าเชื้อเราโอเคไม่มีเชื้ออื่นปนเปื้อนข้าวทุกเม็ด ก็จะกลายเป็นเม็ดเขียวทั่วทั้งหมดเม็ดเขียวๆที่เห็นเขียวๆก็คือสปอร์ซึ่งเราจะนำไปใช้งานค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่พร้อมใช้งานที่มีอายุเจ็ดวันหรือถ้าเราเลี้ยงต่อไปก็ใช้ภายใน เจ็ดถึงสิบ วันก็ได้ค่ะ โอเคไหมยากไหม
อาจารย์คะหนูมีคำถามค่ะ
อ่าอ่าอ่าเชิญค่ะ
แล้วหัวเชื้อสดแบบเนี้ยค่ะเราเอาไปใช้กับพืชยังไงคะ
อ๋อได้เลยมีวิธีการใช้หลายวิธีมากๆแต่สะดวกสุดแล้วชาวบ้านเขานิยม เพื่อให้เขาทำได้ง่ายที่สุดเราก็จะใช้ลักษณะของเชื้อสดเหล่านี้แหละนะคะที่มันเขียวๆเนี่ย เอาไป ผสมกับน้ำ นะคะหนึ่งถุงเมื่อกี้เราใช้สองร้อยห้าสิบกรัมถูกไหม หนึ่งถุงเนี้ยสามารถผสมไปกับน้ำได้ถึงห้าสิบลิตร ดังนั้นถ้าเราใช้สี่ถุงมันคือหนึ่งกิโล ก็ใช้ได้ทั้งหมดประมาณเนี่ยสองร้อยลิตร และใช้กับพื้นที่ถ้าเราไปรดหรือสเปรย์ ลงดินนะนะคะ สามารถใช้ได้ถึงประมาณหนึ่งไร่ เยอะ มากๆเลย นะคะอ่า วิธีการผสมน้ำเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าเราก็จะเอาหนึ่งถุงผสมน้ำห้าสิบลิตรใช่ไหมคะเราทำไว้เยอะๆๆๆได้เลย ประสิทธิภาพที่ดีอีกอย่างหนึ่งครูลืมบอกไปก็คือการใช้เนี่ยเราต้องใช้เวลาตอนเย็นๆนะลูก เพราะว่าเชื้อเนี่ยถ้าเราใช้ลดไปตอนเย็นกลางคืนเม็ดสปอร์เขียวๆเนี่ยมันก็จะงอกเป็นเส้นใยอ่อนๆคือบอบบางถ้าเจอแสงอาทิตย์ในเวลากลางวันมันก็จะตายดังนั้นถ้าลดเวลาเย็นๆ เชื้อ แทรกลงไปอยู่ในดินมันจะเจริญเป็นเส้นใยอ่อนๆความชื้นตอนกลางคืนก็จะทำให้เชื้อนั้นน่ะค่อยๆโตและแข็งแรงนะคะดังนั้นอย่าลืมว่าการนำไปใช้ต้องใช้เวลาเย็นหรือแดดอ่อนๆนะคะและ นอกจากการที่เราไปผสมน้ำแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปคลุกเมล็ดเอาไปผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือเอาไปหว่านก็ได้ซึ่งรายละเอียดตรงเนี้ยโอ้เยอะมากเลยสามารถใช้ได้ตามความถนัดหรือความที่สะดวกของแต่ละคนครูก็ได้ทำเอกสารไว้แหละ นะเอกสารที่สามารถเอาไปอ่านประกอบได้ให้เกษตรกรเอ่ยหรือใครที่สนใจที่จะใช้เนี่ยเอาไปอ่านถึงวิธีการผลิตแบบที่เราเรียนรู้กันไปแล้วก็วิธีการใช้งานด้วยหลากหลายวิธีนะคะก็สามารถใช้ได้ ค่ะ
เอ่ออาจารย์ครับผมมีคำถามครับถ้าเราทำเยอะแบบเนี้ยแล้วถ้าเราใช้ไม่หมดอะเราเก็บได้ไหมครับ
โอ้ได้ได้แน่นอนเลยก็คือเนี่ย หนูจะเห็นว่าข้าวมันร่วนแห้งแล้วใช่ไหมคะในระยะเวลาเจ็ดหรือถึงสิบวันที่ครูบอกถ้าเราจะเก็บใช้ไม่หมดเนี่ยหนูก็ทำการม้วนข้าวอย่างเงี้ยค่ะ นะคะม้วนเลยม้วนให้อากาศออกไปให้หมดเพราะว่าเชื้อต้องการอากาศในการเจริญเติบโตแต่ถ้าเราให้อากาศเขาน้อยเขาก็จะไม่ค่อยโตพอไม่ค่อยโตแต่เขาไม่ตายเราก็เก็บเขาได้ค่ะก็ใช้ลักษณะของยางเนี่ยมัด มัดไว้ค่ะมัดให้แน่นๆแบบนี้ นะคะแล้วก็เอาไปเก็บ บริเวณช่องผักในตู้เย็นหนูสามารถเก็บไว้ใช้ต่อได้ประมาณอีกสองอาทิตย์ ภายในสองอาทิตย์ก็เอามาละลายน้ำแล้วก็ไปใช้อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ไปได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามครูก็ยังขอแนะนำว่าพอผลิตเสร็จเนี่ยอยากให้ใช้เลยเพราะว่าเชื้อมันจะแข็งแรงที่สุดจำนวนสปอร์เยอะแล้วก็ ประสิทธิภาพในการควบคุมโรคก็จะดีที่สุดด้วย เนาะโอเคไหม
ครับ โอเคครับ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลงพื้นที่หาเกษตรกรกัน โอเคค่ะ พอดีคุณโบนัสก็ถือต้นชะอมไปให้ดูเหมือนกัน แล้วเราก็ทำการวิจัยในเรื่องของโรคชะอม เรื่องโรครากเน่าโคนเน่าที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นยืนตายแหละค่ะ แล้วเราก็เจอสายพันธุ์ตัวที่มันมันสามารถยับยั้งได้ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าอยากเอามาให้ความรู้ เดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูนะคะ วันนี้จะสอนการผลิตแล้วก็การใช้ต้นไม้อะไรก็ได้จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับพืชผลนะคะ นาข้าวแปลงนาใช้ได้หมด ได้แจกเอกสารไปแล้ว เดี๋ยวถ้าฟังไม่ทันยังไง เดี๋ยวอ่านในเอกสารคู่มือการผลิตแล้วก็การใช้งานตรงนี้ได้นะคะ พอเชื้อเจริญเขียวเต็มที่แล้ว เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการใช้งาน ยากไหมคะ นี่คือการผลิตค่ะ ง่ายมาก มันสำคัญตรงไหน มันสำคัญตรงที่ หัวเชื้อถูก หัวเชื้อเนี่ย ในการทดลองในห้องแลบเรา ใช้ข้าวสารก็ได้ ใช้ข้าวเปลือกก็ได้ ใช้ข้าวฟ่างก็ได้ ที่บ้านมีอะไรใช้แบบนั้น แต่ที่แนะนำเรื่องข้าวสารเพราะทุกบ้านทานอยู่แล้ว แล้วหุงข้าวในหม้อหุงข้าวได้อยู่แล้ว อย่าลืมนะคะ ใช้ข้าวสองน้ำหนึ่ง ขอให้ล้วนๆแบบที่เราเห็นอยู่ในมือ หลังจากเจ็ดวันเราจะได้อะไรคะ ได้เชื้อไตรโคเดอร์มาที่สร้างสปอร์เขียวปีแบบนี้ใช่ไหม อ่าเจ็ดวันเปิดปากถุงมาหนึ่งถุง ละลายน้ำให้ได้ห้าสิบลิตร แล้วก็เอาไปลด บริเวณโคนต้น นะคะ ให้แค่พอเปียกชุ่ม แล้วก็ใช้น้ำราดตามให้สปอร์เนี่ยมันฝังลงไปในดิน มันไม่โดนแดด ฉีดลงดินได้ ฉีดบนต้นได้ แต่ขอเน้นว่าฉีดตอนเย็น
รอบแรกก็จะอาจจะเป็นเชื้อราใบไหม้นิดหน่อย ครับผมก็ ผมตัวเองตัวผมเองใช้เป็นเกษตรอินทรีย์อยู่แล้ว แต่ถ้าผสมพวกเชื้อราตัวนี้ ก็จะได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอีกก็ดียิ่งขึ้น